สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้โยจังทำอะไร Channel จะพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวป่าพุทรากันนะคะ ตามที่เคยสัญญากันไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะว่าเดี๋ยวโยจังจะมาถ่ายคลิปที่มาเก็บพุทราใน สวนพุทรากันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวกันนะ ไปเลย
สองคนถังพอ
โอ้นี่ค่ะพุทราพันธุ์ตูดแหลมนะจ๊ะ พุทราที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสุโขทัยอุ้ย น่ากินมาก ดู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  เยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรจุกู้ นี่ โหเข้ามาใน สวนพุทราจ้ะ เจอของดีค่ะ ต้นมะละกอยักษ์ ลูกใหญ่มาก อู้ตายแล้ว ใหญ่จริงเอ้า ปกติเคยเห็นแต่มะละกอเรียวๆ
แล้ว
อันนี้คือใหญ่ยักษ์บิ๊กเบกมาก
เจอมะละกอยักษ์เลย ใหญ่ยิ่งกว่ามะละกอ
โอ้มะละกอยักษ์ ไปเดินเล่นต่อ นี่จ้ะ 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 จังใส่ได้เห็นไหม นวลแดดจะได้เหลืองๆนี่ ดู โอ้โห เหลือง นี่ เยี่ยมมาก ว้าว ที่การสอยก็คืออย่างนี้นะจ๊ะ ก็คือแบบเกี่ยวเข้าไปอย่างนี้เลย แต่ว่าตอนนี้มันเต็มแล้วนะ สอยก็เกี่ยวแล้วตุ๊บมันก็จะออกนะจ๊ะ สนุกดี สนุกดี ใหญ่มาก น่ากินสุดๆ
เราแดงมดมันกันได้สามขมแล้วมั้งเนี่ย
บรรยากาศก็สอยไปมอมอยกันไปนะจ๊ะนี
เออใช่เลยเออสีกลมครึ่งอ่ะ
่
เออ
น่ากินน่ากิน สิเจอไหมเนี่ย
เนี่ยไอ้ฉาแล้วเอาของมาให้นี่ก็จะมันจะมาถอนเลย
นี่ก็จะประมาณอย่างนี้นะจ๊ะ ลองหาต่อไปเรื่อยๆ
ก่อนไม่ก็จะสูงอะ ปิดอยู่กันดินอยู่แค่เดินร่องนั่นน่ะ เดินตาม
นี่ค่ะกำลังไปซอยพุทราใส่คุหรือใส่ถังมานะจ๊ะ แล้วก็เอามาเทใส่งุยดูน่ากินมาก สีสวย <laughs> อันนี้คือแบบว่าหมก ลูกดีๆหมกไว้กินเองนะจ๊ะ
อันนี้อร่อยกว่า
ดู เนี่ยโอ้โห นี่โอ้สวยน่ากิน
มีอารมณ์ด้วย
ปิ้วปิ้วปิ้วมาก กำลังสอยกันอย่างสนุกสนาน มีหลายคนจ้ะช่วยกันสอยพุทรานี่ กำลังจับจับจับนี่ สอยโชว์สอยโชว์หน่อย มีการสอยพุทรา ต้นพุทรามันมีหนามเยอะนะจ๊ะก็เลยต้องใช้ไม้สอยอย่างนี้เนาะ ไปต่อ พักเบรกพักเบรกกินขนมก่อน กินยังไงก่อน กินแล้วก็มีแรงไปเก็บพุทราต่อ ไปลุย
นี่ถ้าจะเอาอย่างนี้เนี่ยอย่างที่พ่อเก็บอย่างเงี้ย เก็บอย่างเหมือนที่พ่อดูอย่างนั้นอย่าเพิ่งเอาลูก
กินก่อน
อย่างนี้นี่เนี่ยสีเนี่ยมันจะต่างกันเลยเข้ม
อร่อย
เอาไปทิ้ง
หวานกรอบอร่อย
เก็บสี คนนู้นคนนี้ได้กินมั่งอะไรมั่ง
อร่อย
ดีกว่าไม่ทำอะไรหมุนป่าก็ดีเป็นรายได้ ให้มันเหลือฮะทำอะไรก็ได้ให้มันเหลือเนี่ยอย่าให้มันติดลบดิ
หวานกรอบอร่อย กินสดๆจากต้นนะ
แย่
พุทรา
ทำอะไรก็ได้ขอให้มันเหลือ
นี่นะคะว่าเก็บไปได้เยอะๆเขาก็จะมากองรวมกันนี้นะคะก็จะแยก อันนี้จะเป็นพันธุ์ตูดแหลมนะจ๊ะ นี่ตูดแหลม ดูใกล้ๆดูใกล้ๆน่ากินมากพูดเลยว่าน่ากินมาก โยจังชอบนะพันธุ์ตูดแหลม แต่อีกอันนึงจะเป็น พันธุ์กลมๆเรียกว่าพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยพุทรากลมๆปกติทั่วไป นี่มันก็น่ากินเหมือนกัน มันจะเป็นมื้อกลางวันนะคะสำหรับเลี้ยงคนงานที่มาช่วยสอยพุทรานะคะ เราไปนั่งคัดพุทรากัน โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โยจังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโยจังด้วยนะคะสำหรับวันนี้จังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆนะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย กินพุทราก่อน ไป